สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Mukrawee THONGCHOTE นะคะ ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการบ้านครั้งที่หนึ่งนะคะ จากโจทย์กำหนดให้ออกแบบวงจรขนาด สิบหก บิตด้วย ไอ ซี ธรรมดานะคะ เราจึงเลือกใช้ ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่งสามแปด และ ไอ ซี เจ็ดสี่สามเจ็ดสี่ นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของ ไอ ซี เจ็ดสี่สามเจ็ดสี่ นะคะ และนี่จะเป็นหน้าตาของ ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่งสามแปด ค่ะ ซึ่งเราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าทั้งสองตัวนี้ทำงานแตกต่างกันยังไงบ้าง ค่ะ เริ่มที่ ไอ ซี เจ็ดสี่สามเจ็ดสี่ นะคะ ซึ่งจาก Data Sheet จะเห็นว่ามี D flip flop อยู่ภายในตัว แปด ตัวนะคะ ซึ่งก็คือ แปด บิต หรือ หนึ่ง ไบต์พอดี เราจึงเลือกใช้ ไอ ซี ตัวนี้ สิบหก ตัวเพื่อให้ได้ขนาดตามโจทย์นะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของตารางการทำงานกันบ้างนะคะ ก็คือ ไอ ซี ตัวนี้จะทำงานเมื่อ Output Control เป็น Low นะคะ เท่านั้นนะคะ และเมื่อสัญญาณ clock ขาขึ้น Output จะมีค่าเหมือนกับ Input เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่งสามแปด นะคะ จะมีความพิเศษมากกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง ก็คือตัวนี้ Decoder จะเป็นตัวอ่านค่าหรือเขียนค่าเข้าไป โดย Decoder ตัวนี้จะมีขา Enable อยู่ สอง ขาตามตารางนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะทำงานเมื่อ จี หนึ่ง เป็น High และ จี สอง เป็น Low นะคะ โดย Output ที่ออกมาจะเป็นตามตารางนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูในส่วนของวงจรกันค่ะ โดยเราจะเริ่มจากเส้นสีเขียวก่อนเลยนะคะ เส้นสีเขียวจะเป็นตัว Data Bus ทำหน้าที่เก็บข้อมูลหรือแสดงผลออกมาค่ะ ซึ่งจะต่อจาก Output และ Input ทุกตัวเข้าด้วยกัน ต่อไปจะเป็นในส่วนของเส้นสีแดงนะคะ จะเป็นตัวควบคุม Output Control ของ ไอ ซี เจ็ดสี่สามเจ็ดสี่ ในทุกๆตัว ซึ่งจาก Data Sheet ที่เราดูมานะคะ ไอ ซี ตัวนี้จะทำงานเมื่อ Output Control เป็น Low เท่านั้นค่ะ ค่ะ ต่อมาในส่วนของเส้นสีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ จะทำหน้าที่ควบคุมการเขียนเข้าไปใน Memory และจะควบคุมสัญญาณ Clock ด้วย และจะต่อ Clock เข้ากับทุกตัวเลยนะคะ ตัวนี้ ต่อไปนะคะจะเป็น IC เจ็ดสี่หนึ่งสามแปด ทางด้านซ้ายของเรานะคะ เราจะแบ่งการทำงานเป็น สอง ส่วนก็คือส่วนบนและส่วนล่าง ซึ่งส่วนบนเราจะทำหน้าที่ read ส่วนส่วนล่างเราจะทำหน้าที่ write IC สอง ตัวบนนะคะ จะใช้เป็นตัวควบคุมการอ่าน IC สอง ตัวนี้จะควบคุมทั้งหมด สิบหก บิต ตัวบนจะควบคุม แปด บิตด้านหลัง ส่วนตัวล่างจะควบคุม แปด บิตด้านหน้า โดยทั้งสองตัวจะถอดรหัสจาก address bus แปลงจาก สี่ บิตให้ออกเป็น สิบหก เส้นค่ะ ต่อไปจะเป็น IC สอง ตัวล่างนะคะ จะควบคุมเรื่องการเขียน ซึ่งจะมีการต่อวงจรให้เหมือนกับตัวด้านบนเลย แต่ต่อเข้ากับตัว clock ค่ะ ค่ะ ซึ่งการทำงานเราจะทำงานไล่เป็น ยู หนึ่ง ไล่ไป ยู สอง แล้วก็ไป ยู สาม อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนจบ ค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ